นี่เมนูแรกมาแล้วต้มแซ่บต้มแซ่บเครื่องใน โอ้โหเด็กๆกิน อร่อยไหมครับต้นหอมอร่อยไหมเยี่ยมเลย ข้าวฟ่างอร่อยไหม นี่ เรื่องรสชาติต้องถามพี่ดีม แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่นะโอเค เนี่ยร้านลาบ ต้นแต้นะเขาอยู่ตรงสามแยกเหล่านาดีนางามนะตรงนี้
หัวตะเคีย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ขอนแก่นนะคะ มาฉลองปีใหม่กันที่ร้านลาบต้นแต้นี่ <laughs> มาฉลองปีใหม่กันที่นี่นะ วันนี้จะสั่งเมนูอะไร
ไม่บอกหรอก
ไม่บอกนะคะเป็นความลับ
ไม่บอกหรอก
เป็นความลับแต่ว่า พ่อสั่งซอยจุไว้ละ <laughs> แล้วก็อันนี้พี่อะไร
พี่เข้าป้า
พี่ข้าวฟ่างนะมาเลี้ยง วันปีใหม่ที่ร้านต้นแต้ที่ขอนแก่นนะ
ใช่หัวสู
ก็เคยมากินครั้งหนึ่งติดใจมากเลยต้มแซ่บเขาอร่อย
บอกมันไม่
ก็เลยติดใจนี่เมนูเขาก็ไม่แพงนะ นี่เมนูเขานะก็60 70 100เนี่ยมีซอยจุด้วยซอยจุ100นี่ต้นตำรับจากขอนแก่นเลย เดี๋ยวเราจะลองดูว่าทริปนี้จะอร่อยไหมแต่ว่าก็ไว้ใจได้ที่นี่เคยมากินรอบหนึ่งติดใจเลย นี่ก็เป็นร้านสไตล์แบบบ้านๆนะ ปีที่แล้วรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยเขามีเป็นกองฟางมีตั้งเป็นลานที่กินข้าวกินอาหาร ก็ ของแม่ค้าครอบครัวเขาก็มี2คนนะถ้าใครมาเราก็หรือว่า
Okay.
ถ้า ลูกค้าเยอะๆก็ต้องรอนิดนึงนะแต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลย
Okay.
ลาบต้นแต้ที่ขอนแก่นนะเดี๋ยวมาลองชิมรสชาติกัน เนี่ยร้านลาบ ต้นแต้นะเขาอยู่ตรงสามแยกเหล่านาดีนางามนะตรงนี้ เราก็มุ่งหน้ามาจากขอนแก่นนะแล้วก็มาเจอสามแยกตรงนี้พอดีเลย ร้านเขาก็จะอยู่ตรงสามแยกตรงนี้พอดีนี่ร้านลาบต้นแต้ ก็แนะนำเลยใครมาแถวขอนแก่นตรงนี้ ถือว่าอร่อยต้มแซ่บเขาอร่อยมาก ก็ใครจะซื้อต้นไม้ ร้านก็ติดอยู่ตรงร้านขายต้นไม้เลย นี่เมนูแรกมาแล้วต้มแซ่บต้มแซ่บเครื่องใน โอ้โหเด็กๆกิน อร่อยไหมครับต้นหอมอร่อยไหม เยี่ยมเลย ข้าวฟ่างอร่อยไหม นี่ เรื่องรสชาติต้องถามพี่ดีม แซ่บบ่
แซ่บบ่ดี
แซ่บอยู่นะโอเค
แซ่บอยู่
ร้านต้นแต้เนี่ยไว้ใจได้เลยกับพี่ดีม confirm กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อย อร่อยไหม อร่อยนะ พี่ดีมอร่อยไหม พี่ดีม อร่อยไหม โอเคเดี๋ยวเช็คบิลก่อนนี่ กินกันอลังการมากเลยเดี๋ยวเราลองเช็คบิลนะ ไปอร่อยมากเลยไปวันนี้ กลับบ้านก่อนดีกว่าสวัสดีค่ะ